Treasure Hunt 1,599 บาทเหมาแพ็คนี้นะครับหรือใครอยากเติมสุดคุ้ม 2,600 เอ้ย 2,260 บาทแพ็คใหญ่โปรหน้าไลฟ์แคปมาเลยนะครับจาก 2,350 เหลือ 2,260 บาทสำหรับหน้าไลฟ์แคปมาได้นะครับแคปแล้วทักไปที่ร้านเพจ Overtime หรือทางไลน์ได้เลยนะโปรนี้อยู่เฉพาะหน้าไลฟ์นะครับส่วนหมดโปรหน้าไลฟ์ไปก็จะเป็น 2,290 บาทเติมเฉพาะหน้าไลฟ์ 2,260 บาทส่วน Treasure Hunt 1,599 บาทจัดไปครับอ่ะเดี๋ยวเรามา draw แรกกันก่อนนะสุ่มแรกนะครับ60 ปอง ขอได้เลยไหม หมวก อุ้ยโอ้โหกากสุดนะ แคปหมู อ่ะอันนี้ก็หิวแหละอย่างเงี้ยอันนี้คือ60ปองนะครับอันแรกนะ อันที่220ครั้งที่2ผมจะได้อะไรขอแว่นตาได้ไหม แว่นตาได้ไหม เชอร์ล็อกอะเรียบร้อยฮะ เกมมันล่อ อันนี้ถือว่าเกมมันล่อนะหนู เกมมันล่อซื้อ เหมือนออกง่ายแต่จริงๆไม่ได้ง่ายขนาดนั้นผมดวงดีอันดับ380ครับผม รอบที่3นะ ถุงมือฮะอ๋อผมลืมโพสต์ Facebook นี่หว่า อุ้ยแต่ออกสองแฟชั่นเลยเหรอแว่นไม่ค่อยเท่ไง อยากได้ล่มมากกว่า500เพชรครับ รอบนี้360 800เพชร โอเค รอบที่6 480ได้หมวกครับอุ้ยแฟร์เกือบครบเลยเหรอ แฟร์เกือบครบเลยนะแต่สองอันเนี้ยคือดีสุด540ครับรอบที่7ได้800เพชรรอบที่8 660จริงๆสุ่มถึงแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะหมายถึงว่าไอชุดมันเหมาแน่นอนครับแต่ว่าเนี่ยจริงๆอ่ะแชทคือถ้าเกิดสุ่มจริงๆอ่ะจะเอาของอ่ะสุ่มถึงแค่ล่มก็พอนะเพราะมันได้อันนี้แต่จริงๆแล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะคุ้มแล้วนะคือตู้เนี้ยความคุ้มของมันคืออะไรรู้ป่ะมันคือเพชรกับไอ้บัตรพวกเนี้ยบัตรเปิดเจอร์ซี่อ่ะอันนี้คุ้มสุดแล้ว นี่เคาน์เตอร์เปิดเองนะครับแล้วก็รอบที่9ครับ780ได้ล่ม ฮะเฮ้ยออกก่อนครับแชทเฮ้ยน้องกูไม่เหมาเนาะอันเนี้ย จริงหรือเค้กอันนี้ออกก่อนไหม ออกก่อนนะครับ นี่ฮะ นี่แคปเลยฮะเป็นไปได้ไม่เหมาตู้ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันไม่เหมาก็ได้อะวะฝนไม่ตกร่มไม่ต้องอันนี้ก็ถูกอันนี้จริงผมพอเลยก็ได้นะแปลกจัดไม่เหมาตู้ก็ออกเหรอวะเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันเพราะว่าร่มก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่มันจะได้กิจไม่ครบเหรอ เหมาก็ได้900อ่ะ มันไม่ติดหลัง อ่ะ เหมาตู้ครับ 1,599 บาทดีไหมฮะอ่ะ